ที่จริงที่จริงเมื่อวานเราอัดเรียกแั่นไปแล้วแต่เราดูแบบไม่จุใจแล้วก็ไม่ได้ขอดูเพิ่มด้วยจอมันเล็กจอมันเล็กครับวันนี้ยจอแบบจอใหญ่มากแล้วก็ได้ดูพร้อมกับพี่พี่เซนของพี่พี่สุทุกคนใช่คืออยากบอกว่ามีหลายซีนที่คิดเหมือนกันว่าพี่เมย์ไม่ได้เอามาอยู่ในเทเลอร์แต่ก็มีเราก็เราก็แปลกใจแล้วก็ประหลาดใจว่าโอเคมันคือซีนบางซีนก็ซีนที่ซีนใหญ่มากในเรื่องพี่เมย์ก็ใส่ให้ทุกคนเห็นว่าเออนี่แหละการเล่าเรื่องของ แล้วก็ดีใจที่เหมือนตัวเทเลอร์ครับพอเราได้ดูตั้งแต่ต้นจนจบแล้วมันมีความแบบความสนุก mm hmm. ความฮาของความต่ำตั้งแต่เริ่มต้นของทั้งสองคนแต่ว่ามันมีการทิ้งทิ้นอะไรต <c oughs> ่างๆที่แบบมันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง <c oughs> ตั้งแต่ต้นจนจบนเกือบจบเลยครับ <c oughs> ดีใจที่แบบทุกคนตอนสุดท้ายได้เห็นซีนนี้แบบพวกเราตั้งใจถ่ายมาทุกซีนไต่หนาเล่าถึงความตั้งใจกว่าจะได้เห็ภาพเป็นสวยที่เราเห็นเมื่อกี้แ้ว แ่าเราจะถอดคนจะต้องเตรียมตัวมากพราียขงาดะดานให้คนนี้เลยซีนนี้ดังนั้นคนนี้เป็นคนที่รับแบกเยอะเหมือนกันคนนี้คือเหมือนเอาโพสต์ของการถ่ายซีนที่จุกใต้น้ำนะครับอันดับแรกคือเหมือนเราใช้ทักษะเรียกว่าเกือบทั้งหมดของการเรียนน้ำบาดาีวิ่งเลยไม่จะเป็นเหมือนการถอดถอดแมสตการถอดตัวเรกูเลเตอร์สำหรับหายใจะครับแล้วที่นี่เหมือนเราถ่ายเป็นการแบ่งรับนเพราะว่าเหมือนพอมันอยู่ใต้น้ําทุกคนเวลาเราขยับอะไรร่างกายนิดนหน่อยๆนยครับ หายใจมันแบบมันจะหมดไวมากทำให้เราไม่ไวหวเลยแบบพอถ่ายเสร็ปุ๊บของการเราขอลมหายใจต่อค่อยถ่ายต่อ,อซึ่งจําได้ว่าจังหวะที่ก้มลงมาจูบะครับด้วยความที่พอเราอยู่ใต้น้ำจะโดนเหมือนเหมือนแบบเราจะโดนขึ้นซัดตลอดซึ่นซึ่งเราไม่สามารถอยู่นิ่งได้กลายเป็นว่าฟอร์ดก็ต้องมีพี่ที่แบบเขาเป็นคู่คอยยึด ไว้้ใหตัวผมเองก็ต้องมีพี่เียกอยยึดขาไว้ให้ด้วยเป็นอะไรไเว่าตอนที่เรายื่นี่เราก็ุกคนแบบอยู่รอบๆตัวเราจาก็คือขาเด้่ยวามเซฟตี้ดีใจที่ภาพที่ออกมาคือมันสวยมากครับทนผูบตั้งแต่คิวแรกจนถึงคิวสุดท้ายเราสองคนไม่เคยดูัากอเตอร์เลยคือจะบอกว่าขอขยันซีนนี้หน่อยซีนนี้ความยากมันอยู่คือว่าถ้าทุกคนเห็นมันคือการช่วยชีวิตแล้วตรงนั้นมันคือถ้ำนั้นปากถ้ำน้ำมันจะพัดเข้าถ้ำตลอดมันจะดันเข้าถ้ำมันลึกประมาณ ห้าถึงหกเมตรตรงนั้นไม่ลึกมากแต่ด้วยความเป็นถ้ำด้วยความอันตรายแล้วก็ผมเองที่จริงอะ่ะผมไม่ได้ต้องถอดหน้ากากของเขาแต่ด้านเราเริ่มพร้อมกันแต่ผมจะต้องมีความโปรมากด้วยความที่เราอ่ะในเรื่องเราเป็นแบบนักดำน้ำําเป็นแบบคนที่ต้องเซฟตี้เขาได้าาการว่าสถานการณ์ทุกอย่างเราไปเจอพร้อมกันแต่ผมจะต้องเป็นคนที่โปรกับ <Pro. S 1> <Pro. S 2> เขา uh huh. ต้องดูให้ดูเงิ้ใได้ให้เราคนที่โปรช่วยเขาได้ซึ่งตอนซ้อมเราเราซ้อมวันที่ศ์ที่โรงเรียนก่อนซ้อมกันหลายรอบมากพี่บอกว่า เธอต้องโปรกว่านี้เธอต้องเป็นคนที่ดูแล้วเขาไว้ใจได้ตอมหลายรอบมากจนไปที่ทะเลจริงก็แบบนั้นเลยครับใช้ระยะเวลานานาไม่ใช่สิ่งนี้สิ่งเดียวหนึ่งชั่วโมงชั่วโมงครั้งเหมือนเราเราใช้เวลาในการหนึ่งได้มันแบบอยู่ได้เต็มมันจำกัดด้วยจำกัดประมาณสี่สิบเจ็ดนาทีห้าสิบวันาทีเต็มที่คือเราใช้เต็มที่เลยรู้ไหมจริงจริงตอนที่ถ่ายในร้านนาเป็ความรู้สึกที่ดีกว่าเลย มันมีความเขาเรียกว่ากังวลอยู่เยอะมากเพราะว่าเราไม่เคยดำด้วยในกระแสที่แบบเราเพิ่งจะมือใหม่ในการเรียนสกุลว่าได้วิ่งในการดำนะเนื่องจาเราจะต้องมาแสดงเขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งซีนสำคัญเรื่ได้มันมีความกังวลหลายๆอย่างแต่ก็ดีใจที่แบบมีพี่ๆครูคอยคอยเซฟที่เราตลอดก็เลยเหมือนช่วยาขกังวลให้เราได้บ้างคือสาหรับผมถ้าถ้าฉากดำที่กังวลจะเป็นฉากที่ฟรีไดมากกว่า คือฉากที่สก,กูบ้าเนี่ยเซฟตี้มันครบทุกอย่างมันอยู่รอบตัวเราเราแบบอยากเป็นเซฟตี้อะไรเราเราเรู้แล้วเราเรียนมาแต่ว่าตอนฟรีได์อะทุกอย่างมันออนตัวเราเราลงไปใต้น้ําลงไปกี่เมตรขึ้นมาก็ต้องขึ้นด้วยตัวเรามันก็เลยแบบค่อนข้างอันตรายแล้วก็ต้องต้องต้องพร้อมแล้วก็เซฟตี้มากพอสมควรจากอีกคน ต่บทบาทองน่าจะชาเลนจ์ความสามารถเราแบบเดียวกันเขาไม่เคยเล่นบทคุณหนูไวซ์ซนมของบทนี่เคยเั่นละครั้งแรกกคุณห,หนูเร็วไปไหมดูโหผม่าครั้งแรกพอพอรู้ตัวเองว่าตัวเองจะได้เล่นบทที่แบบมีอะเป็นวัยทำงานดีใจผมดีใจแลอะอะเราไม่ไม่กลับไปเป็นเด็กเหมือนน้องสกายแล้วอยู่ในช่วงเล่นมาเดียวกันแต่พอเหมือนได้ได้ถ่ายตัวเทเลอร์ทั้งหลายช่วงายปีที่แล้วไปเรากลับมากูเอ็กก็ตัวบทเหมือนกันเป็นว่าเอ้ความท้ายนั้นน่ะมันเป็นความยากของเราว่าเราจะตีบทออกมาไงให้ให้เหมือนไม่เป็นน้องสกายอีกรอบหนึ่งหรือว ที่ข้าไปอยู่ในเรื่องอีกเพราะมันจะแบบเป็นคุณต้องรักที่เป็นชุเการ์ดดดีมีความแซ่บจริงๆแล้ก็จริงๆได้พี่เมย์ช่วยไปเยอะเพราะว่าจะคอยถามพี่เมย์ตลอดพี่เมย์นีสัยของนักเขียนเวลาพี่เมย์ทำงานเป็นยังไงเวลาออกไปหาแข่แชร์ในการทำงานเป็นยังไงเขียนยังไงบ้างก็พยายามปรึกษาพี่เมย์มาเรื่อยๆจนเป็นคุณต้องรักที่กอนจะเปลี่ยนไปเยอะตั้งแต่พอดีเลยใช่ที่จริงบทหมาถึงหมดแตตอนตอนแรกเลยตอนที่ถ่ายไพร์ลเรายังไม่อ่านหมด เราก็ตีความไปถึงที่พี่มีบอกว่าเออมาดูเป็นเป็นเด็กขี้เล่นทุนขนาดเราอะเข้าใจว่าถ้าเถียงพี่วิภพา,า,ายเนี่ยไอ้บุตรมันต้องขี้เลนกับพี่วิวภัยแน่นอนมันเป็นเด็กมันแบบยังยี่สิบต้นๆนเนี่ยิพายสามสิบกว่าแล้วแต่พอเราอ่านบทอ่านนี้แค่อ่านนิยายแค่อ่านนิยายเลยความคิดคนละด้านเลยไอมาดูเป็นเด็กที่ที่โตแต่เด็กเอาชีวิตร่องแต่สิบห้าจนยี่สิบห้าจนยี่สิบป่าเขาใช้ชีตมันมาเยอะมากเขาผ่านอะไรที่มันแบบ เขาเป็นเจ้ขาแก่งมากทํบเขาให้รู้สึกว่าไอเด็กคนนี้ต่อให้เป็นเด็กแต่ข้างในมันหนักแน่นมากมันคนสู้มากเพราะฉะนั้น่ะเป็นบทที่ต้องเห็นถึงความหนักแน่นของเขาแล้วความเอาใจใส่ของเขาอ่ะเขาเป็นคนที่ช่วยเหลือทุกคนในเกาะคือถ้าผู้ช่อหมาสมุดทุกคนในเกาะจะรู้สึกว่าไอหมุดเขช่วยทุกคนไอหมุดเป็นคนที่ใจดีไอหมุดเป็นคนที่กอดทุกคนยิ่งบอกเขามีแฟนไม่ใช่รอะเขาชอบใครทักคนมันทําให้เขารู้สึกว่าคนนี้แหละคนที่เขาจะปกป้องให้ดีสุดในชีวิต มันจะมีอะไรเคลมคลายแฟนี่นี่เอะเนาะผมว่าอะอย่างแรกก็คือเรียกว่าแบ็กกราวน์ตัวละครนะคู่ครับคือถ้าเกิดว่าทุกคนทุกผิวเผินจะมองว่าแบบตอนนี้เป็นหนุ่มที่แบบสามารถดูแลตัวเองได้เป็นแบบหนุ่คนที่มี e NERGY พลังบวกเยอะมากแต่ลึกๆแล้วอะเขาก็มีแผนในใจที่มันเหมือนแบบเป็นสวิตต์อิฐเขาเลยส่วนคุณต้องรักที่มองว่าแบบเป็นคนยรนดีเป็นคนที่แบบว่าสามารถอยู่เพีคนเดียวโดยที่แบบไม่ต้องการใครก็ได้แต่การเป็นว่าในขณะที่เขาชอบเิียนนิยาย เขาได้เป็นคนที่ไม่สามารถเขียนซีนความรักได้ถ้าเกิดว่าไม่มีแบบจะต้องใช่ใชตรงน,นั้นมาก่อนก็เลยแบบเป็นควยากงเขาแล้วก็ยังมีแผนในใจที่เกิดขึ้นในเรื่องเราเป็นคนช่วยทลายกองแพงได้อีกครั้งหนึ่งที่จริงต่างคนต่างมีแผลครับเรื่องนี้ต่างกันที่ไอหมุดเนี่ยแผลมันแห้งไปแล้วแผลแผลมันแห้งไปแล้วแต่คุณต้องรักเนี่ยแผลมันยังสดใหม่ตลอดเวลาเรื่องราวของเขามันยัง เมื่อไรที่ถูกพูดถึงมันจะเป็นเรื่องที่เขามันเจ็บ้าเจ็บที่มันได้ยินแต่ไอ้หมุดป็นคนที่ถึงเรื่องมันจะใหญ่แต่ตอบมมันมันแห้งไปแล้วแต่กี่รอบก็โอเคมันชินแล้วฉันชินแล้วชาอะไรใครแบบเลยอยู่อแล้วเรามารักษาเขายังไงต้องอาศัยความเข้าใจด้วยความใส่ใจของเราเลยแหละด้วยความใส่ใจของหมาทังหมุดมันมันทาให้คุณต้องรักเปิดใจให้เขาบางทีใส่ใจจนตัวเองเจ็บแต่สุดท้ายแล้วอะตอนจบคุณต้องรับเข้าใจแล้ว ลุกตื้อครับ<ช>ว่าลุกตื้ออย่างเดียวเตื้อเท่านั้นเพราะว่าคนนี้เขาก็แบบเป็นคนที่ปฏิเสธคือเริ่มแรกเห็นหน้ากันอะก็ไม่เคยชอบอยู่แล้ว<ช>แต่ที่เขาตื้อเก่งแล้วก็ใช้แบบ energy พลังบวกส,ส่งส่งให้จนแบบเราอะไรก็เยอะใครที่เราฟิลกันเมือ่อกี้มีรูปหรืองปล่าแม่เ็าเห็นไหมคือยังไงครับมีซ่อนอะไรไว้มีซพุ่มอะไรไว้คือผมว่าเน็ตตั้งแต่เนื้อเรื่องครับเนื้อเรื่องดีเทลกันเล่าเรื่องตั้งแต่ตอนแรก ไอเทมต่างๆมัน<ๆ>จะมีไอเทมชิ้นสำคัญที่อยู่ในเรื่ที่แบบเป็นจุดเปลี่ยนของความสำคัญของคู่แล้วก็อยากให้ฝากติดตามคู่ของยิงสาวด้วยเ <arda. S 1> <tes o. S 2> พราะว่าจริงๆแล้วนอกจากเรื่องของคู่หลักระหว่ <anne. S 1> วางคนต้องรักกันมาตลอดจริงๆแล้วตัวแปรถ่าญก็คือวีวีสำหรับไถ่ตัวได้ปเป็นไม้คอยหนุนหลังอยูงง่เสมออยู่่หลังมีเรื่องนี้มันฉันขนาดสาม่นเลยข้างร้อยขนาดจริงๆถามผมสองคนอ่ะอาจจะตอบไม่ได้เลยเขา อย่างที่บอกว่าพวกผมไม่ดูหลังมอนิเตอร์กันเลยคือไม่ไม่ไม่โดนเรียกไปดูก็จะไม่ดูซึ่งที่ผ่านมาไม่เคยโดนเรียกไปดูเลยดูแค่ครั้งเดียวที่เพราะเาเป็นมุมภาพอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่อยากดูเพราะเรารู้สึกว่าเราอยากถึงไปกับทุกคนแล้วก็อยากแสดงให้ให้เต็มที่เนี่ยฮะม่าสมุทรก็ต้องรักอะไรเงี้ยเลยแบบแอบตอบยากว่าจิ้นแค่ไหนแต่เรารู้ผมเล่นทุกซีนแล้วรู้สึกทุกซีนนะรู้สึกว่าทุกซีนเราเรารู้สึกถึงมาสมุทรเรารู้สึกถึงเขาที่เป็นต้องรักมาจิ้นกันมันเยอะขนาดไหน คูกิ๊กผมมองว่าตั้งแต่เราถ่ายเนี่ยต้องจนจบอะครับมันมีความคูกกิ๊กแบบชวนให้อมยิ้มใช่ชวนให้น่ารักเหมือนพอดูแล้วแบบทำไมคู่นี้มันพอมันมีบางวมนมัก็รู้สึกน่ารักดูน่าเอ็นดูจังเลยที่แบบผมว่ามันกลมกล่อมกันพอดีความแนบความน่ารักแล้วก็เวลาที่ทงคู่อยู่ด้วยกัน่ฉากอินดีมาเร็วๆรัวๆเมื่อกี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะที่จริงแอบซ่อนความหมายอย่างที่บอกว่าคุณต้องรักเขียนไม่ได้ถ้าไม่มีสิ่งนั้นนั่นคือสิ่งที่เราคิดในหัวตอนนี้เรากำลังจะเขียนกลิ่น มันมันคือตัวมันคือจุดที่ทําให้เขาได้เขียนที่ยายนั้งเต็นได้ใช่ผมว่าทุกคนน่าจะได้เห็นความรักของช่วงวัยทํางานที่โตมาอีกเร่องนึงถ้าเก<ด>ิดดูจากซีรีส์เรื่องแรกของพวกเราทั้งสองคนครับไอ้ากะครับผมทุกคนก็ขอฝากเลยนะครับ ต้องรักหมาสมุนแล้วเสียดีนะครับออนแอร์วันแรกนะครับวันอาทิตย์ที่9มิถุนายนนี้นะครับทางช่องทีวียี่สิบห้านะครับเวลาสี่ทุ่มครึ่งครับและสามารถดูออนไลน์เวอร์ชันอันดับนะครับได้ที่แอปไอชีและเว็บไซต์ไอคิวจักคอมเวลา5้าทุ่มครึ่งทุกวันอาทิตย์เหมือนกันนะครับครับผมขอบอกด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ